สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นล่างแบบสองตัวเป็นสูตรเดิมที่เข้ามาต่อเนื่องสิบงวดติดเดียวซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่สูตรเข้ามานะต่อเนื่องนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมา วางไว้ชมกันนะครับ ที่สามสูตรนะครับส่วนสูตรเด่นล่างนะครับสูตรที่ได้หนึ่งกับสองเนาะสูตรเก่าสูตรนี้นะ เข้ามา ต่อเนื่องนะครับสิบเอ็ดงวดติดนะครับถูกเป็นสิบเอ็ดงวดเนาะงวดสิบเอ็ดที่ผ่านมาครับได้หนึ่งกับสองนะครับเป็นเลขเด่นล่างเนาะเลขออกห้าหนึ่งนะครับถูกเป็นสิบเอ็ดงวดนะครับสูตรนี้ลงให้แล้วนะครับแต่ที่ผมจะมาวางให้ชมในคลิปนี้ก็จะเป็นสามสูตรอันนี้นะครับ ซึ่งในสามสูตรนี้นะครับ สูตรเด่นล่างนะจะมีอีกสูตรนะครับแบบสองตัวนะนั่นคือสูตรนี้ครับได้ห้ากับหกในงวดที่สิบที่ผ่านมานะครับได้ห้ากับหกนะครับ ผลที่ออกคือห้าหนึ่งครับ อ่าก็มี เอฟ ซี นะบางท่านก็นำไปจับนะ คู่นะสองตัวได้ห้าหนึ่งก็ ยินดีด้วยนะครับ อ่าส่วนสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะมี เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานะครับในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามสูตรนี้อยู่เนาะสูตรเก่านะครับที่หลุดไปงวดเดียวนะครับงวดที่ออกสองหนึ่งหลังจากที่เข้ามา เจ็ดงวดติดเนาะสูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวดหลุดงวดที่แปดก็กลับมาเข้าในงวดที่เก้านะครับ ก็มี เอฟ ซี เนาะที่ จับคู่ได้ห้าหนึ่งนะครับก็ ดีใจด้วยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับที่ผมจะมา นำสิ่งที่ดูจะเป็นสามสูตรอันนี้นะครับ สำหรับท่านที่จะตามต่อมาดูกันครับสูตรนี้ครับเด่นล่างเนาะแบบสองตัวได้ได้ห้ากับหกนะครับ เลขที่ออกคือห้าหนึ่งครับเลขที่เข้าคือเลขห้ามาที่หลักสิบนะครับ ส่วนสูตร ทางเดินเลขล่างนะครับเด่นสี่ตัวเนาะ ได้สอง สาม สี่ ห้าครับออกห้าหนึ่งนะครับ เลขที่เข้าคือเลขห้าครับมาที่หลักสิบ นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับ ล่างตัวเดียวเนาะได้เลขห้าครับออกห้าหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เข้ามาเจ็ดงวดครับหลุดงวดเดียวเนาะ อ่า นี่จะเป็นสูตรเด่นล่างเนาะที่เป็นสูตรเก่านะครับ ออกห้าหนึ่งนะครับ สูตรนี้ครับชอบมาที่หลักสิบล่างนะครับสามารถสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับ อันที่ท่านผู้ชมมานะคำนวณนะเทียบดูครับท่านที่เข้าใหม่เนาะอ่าสถิติสูตรเด่นล่างนะสูตรนี้นะครับเข้ามาสิบงวดจริงหรือเปล่านะครับงวดแรกนะทำได้แปดกับเก้าออกสอง แปดนะครับนี่คือสูตรเด่นล่างแบบสองตัวนะครับงวดที่สองได้สามกับสี่ออกเก้า สี่ครับ นี่จะเป็นสี่ที่สูตรเข้ามานะต่อเนื่องนะครับงวดที่สามได้หกกับเจ็ดออกสาม เจ็ด นะครับงวดที่สี่ได้แปดกับเก้าออกห้า เก้างวดที่ห้าได้เก้ากับศูนย์ออกศูนย์ ศูนย์งวดที่หกได้หนึ่งกับสองออกสาม สองครับงวดที่เจ็ดได้ เจ็ดกับแปดออกสาม แปดงวดที่แปดได้หนึ่งกับสองออกหก หนึ่งงวดที่เก้าได้สองกับสามออกสอง หนึ่งงวดที่สิบที่ผ่านมาได้ห้ากับหกออกห้า หนึ่ง นะครับ เลขที่มาหลักสิบเลขที่มาคือเลขห้าเนาะเข้าหลักสิบนะครับก็ถูกเป็นสิบงวดติดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดครับ สำหรับท่านที่จะตามต่อนะสูตรเด่นล่างนะสูตรที่ได้ห้ากับหกงวดที่ผ่านมาเนาะ ก่อนจะไปดูงวดใหม่ครับมาคำนวณนะเทียบดูครับ ผมจะคำนวณนะให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับท่านผู้ชมก็มาคำนวณนั้นเทียบดูนะว่าสูตรนี้เดินมาสิบงวดจริงหรือเปล่า นะครับ วิธีคิดสูตรเด่นล่างสูตรนี้นะครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับหลักสิบครั้งหนึ่งบวกหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งร้อยหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สี่คงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับมาลองบวกเทียบดูครับศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบ สี่บวกสี่เป็นสิบแปดเนาะได้แปดกับเก้าครับ ออกสอง แปดนะครับ ต่อมาดูงวดที่สองครับ งวดที่สองสูตรนี้ทำได้สามกับสี่นะครับออกเก้า สี่ครับท่านผู้ชมมาลองคำนวณนั้นเทียบดูครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกที่สี่คงที่อีกครั้งนะครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบสามบวกแล้วได้สามกับสี่ครับ ผลเที่ยวคือเก้า สี่นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่สองครับ งวดต่อมางวดที่สามครับสถิติในงวดที่สามครับสูตรนี้คำนวณออกมาได้หกกับเจ็ด นะครับเลขที่ออกในงวดที่สามคือสาม เจ็ดครับท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งครับหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สี่คงที่อีกครั้งนะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่บวกแปด สามสิบสอง สาม หก บวกแล้วได้หกกับเจ็ดออกสามเจ็ด นะครับ ถูกเป็นสามงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่สี่ครับ งวดที่สี่งวดนั้นครับได้แปดกับเก้าครับ ออกห้าเก้านะครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกที่สี่คงที่อีกครั้ง ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดเนาะได้แปดกับเก้าครับ เลขที่ออกห้าเก้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่ห้าครับงวดที่ห้าครับได้เก้ากับศูนย์ออกศูนย์ศูนย์นะครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สี่คงที่อีกครั้งนะครับสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบห้า สามสิบเก้าได้เก้ากับศูนย์นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ งวดที่ห้าออกศูนย์ศูนย์นะครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่หกครับ สถิติในงวดที่หกนะครับสูตรนี้ทำได้หนึ่งกับสองนะในงวดนั้นออกสาม สองครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อย ครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งครับแล้วก็บวกที่สี่คงที่อีกครั้ง หกบวกสี่เป็นสิบครับสิบบวกห้า สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้า สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดเนาะได้หนึ่งกับสองครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่หกนะครับ เลขที่มาหลักอ่าเลขที่มาล่างคือเลขสองเนาะเข้าหลักหน่วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่เจ็ดครับ สถิติในงวดที่เจ็ดครับสูตรนี้ทำได้เจ็ดกับแปดนะครับนี่คือเลขดินล่างนะครับ ในงวดที่เจ็ดครับออกสามแปดนะครับท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกสองครั้งหลักสิบนะอ่าหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งครับหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกที่สี่คงที่อีกครั้งนะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามบวกสองสิบห้าสิบแปดยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบเจ็ดเนาะนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ งวดที่เจ็ดครับได้เจ็ดกับแปด นะครับออกสามแปดครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่ งวดที่แปดนะครับงวดที่แปดงวดนั้นครับได้หนึ่งกับสองออกหกหนึ่งครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อย ครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกที่สี่คงที่นะครับนี่คือ วิธีคิดสูตรเด่นล่างสูตรนี้นะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้า เก้าเป็นสิบแปดครับสิบแปดบวกห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดเนาะบวกแล้วได้หนึ่งกับสองครับนี่คือผลลัพธ์นะครับที่ทำได้ในงวดที่แปดวันนั้นออกหกหนึ่งครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่ เก้านะครับสถิติในงวดที่เก้าท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับ งวดที่เก้าครับได้สองกับสามครับในงวดที่เก้าออกสองหนึ่งนะครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งนะครับทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบกันครับสองบวก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสองเนาะได้ ได้สองกับสามนะครับในงวดที่เก้านี่คือ ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะได้สองกับสาม งวดที่เก้าออกสองหนึ่งนะครับเลขที่มาคือเลขสอง ถูกเป็นเก้างวดครับ สถิติ ในงวดที่สิบที่ผ่านมาครับสูตรนี้ได้ห้ากับหกนะครับเลขที่ออกคือห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับมาลองคำนวณดูกันครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งบวกที่สี่คงที่อีกครั้งนะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามเอ็ด สามห้าเนาะได้สามกับหกนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่ผ่านมาครับ ผลที่ออกคือห้าหนึ่งครับห้าเข้าที่ลำหลักสิบนะถูกเป็นสิบงวดติดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดครับ สำหรับท่านที่จะ เลือกตามสูตรนี้ต่อนะครับอ่ะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมานะคำนวณไปชมกันนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคม ปีหกแปดนะครับนี่คือสูตรเด่นล่างนะครับ เด่นที่สิบหน่วยล่างนั่นครับ ก็จะมามัดรวมไว้ดูกันนะสามสูตรนะครับ สำหรับวิธีคิดสูตรนี้นะครับนำตำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับนี่จะเป็นเลขคงที่นะครับหกบวกสี่เป็นสิบครับสิบบวกหก สิบหกบวกสอง สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยสี่คงที่ได้สามสิบเอ็ดครับฉะนั้นวันนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ เด่นที่หนึ่งกับสองครับนี่คือเลขเด่นล่าง นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะจากสูตรเดือนดีนะครับที่เข้าล่างมาสิบงวดติด นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับที่ยังเข้าอยู่เนาะ ในงวดนี้ครับเด่นล่างที่ได้คือหนึ่งกับสองนะครับ ส่วนสูตรทางเดินเลขนะครับ อ่ะทางเดินเลข หลังจากที่หลุดไปงวดเดียวงวดเดียวสามสองเป็นงวดที่สูตรหลุดนะครับก็กลับมาเดินต่อได้สี่งวดนะครับ ในงวดนี้ครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับก็ชนที่หนึ่งกับสอง นะครับ นี่คือทางเดินเลขนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่นะครับ ส่วนอีสูตรนะครับสูตร เด่นล่างตัวเดียวนะครับที่เป็นสูตรเก่านะที่เคยเข้านะครับเคยเข้ามาต่อเนื่องนะครับสูตรนี้นะ งวดแรกที่ผมเริ่มลงให้ไปก็จะเป็นงวดที่ออกสามสองนะครับ งวดที่ออกสามสอง สองเข้าหลักหน่วยครับก็สองงวดนี้เข้าหลักสิบ แล้วก็หลุดงวดที่ออกสองหนึ่งก็กลับมาเข้าในงวดที่ผ่านมาครับ ได้ห้าครับ มาที่หลักสิบเนาะสูตรนี้เด่นที่หลักสิบนะครับถ้าเราจะจะยึดตามสูตรเนาะ วิธีคิดครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามาเนาะสูตรนะที่ได้เลขห้านะคือสูตรนี้เนาะ ออกห้าหนึ่งนี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดที่แล้วนะครับ วิธีคิดนะครับ ท่านผู้ชม มาลองคำนวณดูครับ หลักสิบบนบวกกันบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งครับสิบล่างบวกกันบวกแปดคงที่ครับเก้าบวกห้าสิบสี่บวกแปด เป็นยี่สิบสองเนาะตัดตัวหน้าออกไปครับฉะนั้นเด่นตัวเดียวได้งวดนี้คือเลขสอง นี่คือเด่นล่างครับ ถ้าเราจะเลือกตามสูตรนี้ต่อนะผลลัพธ์ได้งวดนี้คือเลขสอง นะครับเป็นสูตรเดียวกันนะครับ วันนี้ได้เลขสองนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ อ่านี่คือข้อมูลนะครับเด่นล่างนะครับ ส่วนสูตรนี้ครับเด่นล่างสมตัวในวันนี้ได้หนึ่งกับสอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ